ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับผม วันนี้เจอกันคลิปหนึ่งกามาอัปเดตครับผมโรงรถนี่แหละครับโรงจอดรถมอไซค์ นะครับมื้อนี้ก็เคลือบผิวครับ รอปูนแห้งสนิทแล้วก็ซื้อน้ำยามาทาเคลือบนะครับ ตัวผนังก็จะเป็น A100นะครับ เป็น A100แล้วก็พื้นนะครับ พื้นนี่ก็เอียงกว่า จำซื้อบ่ได้เป็นสูตรน้ำครับพี่น้อง เพิ่มความเงานะครับ เพิ่มความเงาและความแข็งแรงนะครับ ครับผม เงาบอกพี่น้อง เหลื่อมยาบๆเลยแบบนี้วะมันเป็นกุฏิพระ <laughs> ความเหลื่อมเพราะว่ามันกุฏิพระ นะครับ กะอีกประมาณวันพุธแหละครับสร้างกับสิมาติดหน้าต่างนะครับติดหน้าต่างติดประตูให้นะครับ ก็รอก่อนวันนี้ก็เพิ่งแล้วครับผม เฮ็ดเองครับลงมือเอง ท้าเองนะครับ เมาว่ามันดมกาววะ <laughs> กินคือจังกาวปลายยางจักรยานนี่ไหมพี่น้องตัวเอลอยครับผม เบเยอร์นะครับ ความมันเงาผนังนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่สัมผัสไปแล้วนะครับนี่ ทาไป2รอบนะครับ เงาปะครับ เงามากเลยเด้ นี่ เงาลื่นน้ำไม่เกาะนะครับ ตัวพื้นกับเงาเพื่อกันนะครับ แต่เป็นกระป๋องน้อยๆนะครับกระป๋องสีขาวน้อยๆของ TOA ผมจำบ่ได้ไหม ตัวกระป๋อง นะครับ น้ำยาสำหรับเคลือบพื้นโดยเฉพาะ นะครับ ผนังก็นี่แหละครับ ใกล้สำเร็จแล้วพี่น้องล้อหน้าต่างครับผมล้อหน้าต่างประตูแม้ล้อติดไฟอะครับ กาวาแรงนี่สิป้ายโชว์ก็สิติดทั้งในแหละครับ พวกป้ายสังกะสีวินเทจพวกไอ้ป้ายฉลุผมซื้อมาเตรียมไว้แล้วล่ะ กาว่าอีกสัก 2-3 ชั่วโมงครับค่อยเข้าไปติดนะครับ ครับผม โอเคเนาะครับคลิปนี้ก็ สำนี้แหละครับพี่น้อง นะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เอาไว้พอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆรับชมติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ